วันนี้วันพระ ย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นอายุประมาณสิบเก้าปี เพื่อนเห็นว่าเราชอบทำบุญทำทาน เลยชวนไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เราก็ตกลงไปกับเพื่อน เพราะว่าว่างพอดี วัดนั้นเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก สำหรับสายปฏิบัติธรรม เพราะสงบ เนื่องจากตัววัดตั้งอยู่กลางเขา มีหมู่บ้านของชาวปะกะอยู่ใกล้ๆ พอให้บิณฑบาตอยู่ สองถึงสาม หมู่เล็กๆ คอร์สปฏิบัติธรรมที่เราเข้าร่วมเป็นคอร์สระยะสั้น จำนวนเจ็ดวัน ปิดวาจาถือศีลแปด กินมังสวิรัติ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และห้ามอ่านหนังสืออื่น นอกจากหนังสือหลักปฏิบัติที่วัดแจกให้เพียงเล่มเดียว นอกจากเรากับเพื่อนอีกคน คนอื่นก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว บางคนมาจากญี่ปุ่น บางคนบินมาจากอเมริกา เพื่อมาปฏิบัติธรรม ด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่น ทำให้การปฏิบัติธรรมแบบนี้ เป็นอุปสรรคต่อจิตใจและร่างกายมาก นั่งสมาธิและเดินจงกรม เฉลี่ยวันละ สิบเจ็ด ชั่วโมง ที่เหลือคือเวลากินข้าวสองมื้อ กับเวลาอาบน้ำและนอน ซึ่งมันเหนื่อยมาก ผ่านไปสองวัน เหมือนร่างกายและจิตใจเราก็ยังปรับไม่ได้ ฟุ้งซ่าน เจ็บปวดทรมานสังขารเหลือเกิน ดังนั้น ช่วงเวลาแห่งความปิติ คือเวลานอน ซึ่งปกติคือ ห้าทุ่มถึงตีสี่ ห้องนอนจะเป็นห้องนอนเล็กๆส่วนตัวของใครของมัน เรานอนห้องที่อยู่ริมสุด เพราะจะได้มีหน้าต่างสองบาน มีมุ้ง มีฟูก ห้องปูเสื่อน้ำมัน สีทึบๆ เข้ากับตัวอาคารไม้เก่าๆ เพราะเป็นวัดที่อยู่กลางเขา อากาศจึงดีมาก มองออกไปจากหน้าต่าง ด้านหลังห้องจะเป็นต้นมะขามสูงใหญ่ หลังจากต้นมะขามไปก็เป็นป่า มองจากหน้าต่างอีกด้านก็จะเป็นบริเวณหน้า หน้าวัดมืดๆ บนปลอกหมอน สกรีนบทสวดมนต์ชินบัญชรเอาไว้ด้วย ปกติก็สวด แต่คืนนั้นไม่สวด เพราะร่างพังมาก เลยคลุมโปง แล้วฟุบหลับไปเพราะอากาศเย็น หลับไปสักครู่รู้สึกเหมือนมีคนมาเคาะประตู เปิดประตูเข้ามาในห้อง สะดุ้งตื่นขึ้นมาดู แต่ก็ไม่มีใคร ก็เลยนอนต่อ หลับไปสักพัก ได้ยินคนเดินเหยียบเสื่อน้ำมันแบบข้างๆเรา เราลืมตาขึ้นมา แต่ก็ไม่กล้าเปิดผ้าห่มออกไปดู เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่จังหวะเดินปกติ เสียงเหยียบเสื่อน้ำมันในห้องยังคงดังอยู่เรื่อยๆ เหมือนเดินวนรอบข้าง สุบ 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 เนิบช้า เหมือนคนที่เดินอย่างระมัดระวัง คืนนี้อากาศเย็นมาก แต่เราเหงื่อโซมตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม หัวใจเต้นรัวเหมือนกลอง เรารวบรวมความกล้า เปิดผ้าห่มออกมาดูให้เห็นกับตา แต่ห้องก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เงียบเชียบ แต่ความกลัวภายในใจปะทุขึ้นมามาก เราตัดสินใจเดินไปหาเพื่อนที่ห้อง เรียกให้มานอนเป็นเพื่อน เพื่อนสลึมสลือตื่นมา เดินมาที่ห้อง พอถึงห้องเรา มันก็หลับทันที แต่อย่างน้อยก็อุ่นใจละ แต่ก็คลุมโปงนอนเหมือนเดิม พอจะหลับเท่านั้นแหละ ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างนอกอาคาร เดินลากเท้ายาวๆ มาจากแถวลานหน้าวัด แล้วมาหยุดที่ห้องเรา เสียงลากเท้าเงียบหายไป เราภาวนาให้ทุกอย่างจบลงสักที แต่ยังไม่ทันพ้นความคิด เสียงกลอนหน้าต่างห้องดังก๊อกแก๊ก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  เหมือนมีใครมาจับเล่น ห้องเราอยู่ชั้นสอง ใครที่สูงพอจะจับถึงก็ไม่มีหรอก พุทโธ พุทโธ ไปไหนก็ไปไป เราไล่อะไรก็ตาม แต่ที่มาวนกวน กวนอารมณ์เราจนเราปวดหัวเนี่ย ไม่ไหวนะ ทั้งโกรธทั้งกลัว เสียงทุกอย่างเงียบลง แต่เรารู้สึกว่า เหมือนมีใครยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองเราอยู่ตลอดเวลา เราเริ่มภาวนาใหม่อีกครั้ง รู้สึกว่าไม่ถูกต้องที่ไปไล่เขาแบบนั้น พุทโธ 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 เราภาวนาไปพร้อมกับนึกถึงภาพ พระพุทธรูปที่เราชอบที่สุด จู่ๆความรู้สึกกลัวทั้งหมดก็หายไป เขายังยืนอยู่ที่หน้าต่างข้างห้องเราเหมือนเดิม เราลุกขึ้นมาดู เดินไปที่หน้าต่าง หลังห้องที่มีแต่ป่า เราหลับตา ยกมือพนม อธิษฐานว่า ถ้าเราได้ทำอะไรที่ผิดพลาดไป เราขอโทษทุกท่านที่นี้ด้วย ขออโหสิกรรมให้ด้วยเถิด สิ้นเสียงอธิษฐานในหัว เราลืมตาขึ้นมา เห็นคนตกจากต้นมะขามใหญ่หลังห้อง ดังตุ๊บ ดังมากๆ แต่เราไม่กลัวแล้ว พอถึงเวลาตีสี่พระอาจารย์เรียก รวมกันไปนั่งอยู่ นั่งทำสมาธิรอบเช้า เราตั้งใจภาวนา อธิษฐานบุญให้พวกเขา จึงได้รู้ว่าเช้าวันนั้นน่ะ เป็นพระนั่นเอง นะโมสาธุ ท่านมาอย่างนี้เราก็กลัวนะ